เจ้านกน้อยล่องลอยโผบินจากแผ่นดินทะเลสีครามความเหงาเอ่ยมาคอยเหยียบย่ำให้ทรมานฝ่าลมแรงด้วยแรงท้าทายสู่จุดหมายที่ไกลลิบตาเพียงพบเจอทุกวันเห็นหน้าอิ่มเอิบดวงมาน ดอกไม้ แย้มกลีบบานแล้วในใจฉัน จงหอมชั่วนิรันดร์และมิร่วงโรยผ่านจากใจเราพอง จงมอบความรักด้วยใจภักดีมอบชีวิตให้เธอคุ้มครองความหวังดีจงมาปกป้องและทั้งคืนและฝัน ดอกไม้แย้มกลีบบานแล้วในใจฉัน จงหอมชั่วนิรันดร์และมิร่วงโรยผ่านจากใจเราพอง จงมอบความรักด้วยใจภักดีมอบชีวิตให้เธอคุ้มครองความหวังดีจงมาปกป้องทั้งคืนและฝัน
สวัสดีครับ ลูกเสือ สำรองระดับชั้นป .1 นะครับทั้งเนตรนารีแล้วก็ลูกเสือ วันนี้คุณครูขวัญชัยนะครับจะมาเสนอแนะนะครับในเรื่องของ เงื่อนเชือกนะครับที่เราจะเรียนเงื่อนแรกเลยคือเงื่อนพิรอดนะครับ แล้วก็จะเสนอแนะเรื่องการเก็บเชือกด้วยครับเดี๋ยวเราตาม ไปชมกันแล้วก็ทำไปพร้อมๆกับครูเลยนะครับเชิญครับ
ลูกเสือสำรองวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องเงื่อนพิรอดกันเลยนะจ๊ะ ความหมายของเงื่อนพิรอดนะคะเงื่อนพิรอดหรือเงื่อนแน่นเงื่อนนี้เมื่อต่อแล้วปมจะไม่นูนเกินไปเป็นเงื่อนที่ดึงไม่หลุดและแก้ออกได้ง่าย วิธีการผูกเชือกมี4วิธีดังนี้ 1. นำปลายเชือก2เส้นที่มีขนาดเท่ากันวางปลายเชือกเส้นที่1ทับปลายเชือกเส้นที่2 2. พันปลายเชือกเส้นที่1ลอดปลายเชือกเส้นที่2 3. นำปลายเชือกเส้นที่1ที่พันลอดขึ้นมามาทับปลายเชือกเส้นที่2ที่งอรับ 4. นำปลายเชือกเส้นที่1พันลอดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วดึงปลายเชือกทั้งสองเส้นให้แน่น ประโยชน์ของเงื่อนพิรอดมีดังนี้นะคะ 1. ใช้ปลายเชือกเล็ก2เส้นที่มีขนาดเท่ากัน 2. ใช้ผูกโบหรือผูกปลายผ้าพันแผล หรือผูกเชือกรองเท้า 3. ใช้ผูกห่อของ
ครับสวัสดีครับเด็กๆครับ ลูกๆสำรองระดับชั้นป .1 นะครับวันนี้คุณครูขวัญชัยจะมาแนะนำนะครับการผูกเงื่อนเชือกนะครับในเทอมที่2ของพวกเราเป็นอย่างไรบ้างครับ ไม่เจอกันเลยนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาแต่อีกไม่นานครับหนูอดใจรอสักนิดนึงนะครับการ์ดอย่าตกนะครับแล้วก็รอฟังข่าวดีที่โรงเรียนของเรานั้นจะเปิดพอเปิดปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องมาเรียนรู้คือเรื่องของเงื่อนเชือกนะครับเพราะว่าทุกคนจะต้องมีเป็นอุปกรณ์ สำคัญติดกายไว้เลยก็คือเงื่อนเชือกอันนี้คือเงื่อนเชือกที่เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บเรียบร้อยแล้วแต่ถ้า จะทำการฝึกเนี่ยหนูจะต้องฝึกจากเงื่อนพิรอด เงื่อนพิรอดคือเงื่อนอะไรเงื่อนพิรอดคือเงื่อนที่สามารถ ผูกได้ง่ายนะครับแล้วก็ แก้ได้ง่ายนะครับแต่ระหว่างที่ผูกนั้นจะรัดกันมากเลยนะตอนนี้ประโยชน์ของเงื่อนพิรอดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไว้ผูกสายรองเท้านะครับก็คล้ายๆหูกระต่ายนั่นเองนะครับที่เราหัดผูกนะสมัยอนุบาลคุณครูคงจะสอนมาบ้างแล้วนะครับมาบ้างแล้วแต่พอมาป .1 เนี่ยเทอม2เนี่ยเราก็จะต้องพัฒนาให้ ยากขึ้นนะครับให้ยากขึ้นนะสิ่งสำคัญของเงื่อนเชือกนะครับตอนนี้พวกเราทำไปกับพร้อมๆนะครับคุณครูขวัญชัยเลยเราจะต้องมีอุปกรณ์คือเชือกนะแต่ถ้าเชือกตัวนี้ไม่มีนะครับเราสามารถใช้เชือกปอได้เชือกฟางก็ได้หรือถ้าใครมีความสามารถก็เอาเส้นด้ายก็ได้นะลูกนะหรือใช้นิ้วก็ได้นะใช้นิ้วก็ได้นะเป็นตัว x อย่างเงี้ยแหละแล้วก็หมุนแล้วก็ x แล้วก็หมุนนะสองอย่างด้วยกันง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้คือปลายเชือกนะครับด้านถ้ามองเป็นกระจกก็คือด้านซ้ายของหนูก็จะเป็นด้านขวาอันนี้คือด้านขวามองกระจกหนูก็จะเป็นด้านซ้ายนะครับนะเวลาทำนะครับเวลาทำให้จับปลายเชือกเท่าๆกันนะส่วนใหญ่เราจะไปจับยาวๆอย่างนี้ลูกนะครับจะจับยังลำบากอ่ะเดี๋ยวไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็พูดพร้อมกับคุณครูขวัญชัยเลยนะ ขวา ทับซ้ายเห็นไหมเป็นรูปกากบาท นะแล้วก็ม้วนลอดใต้ข้างล่างลูกเห็นไหมข้างล่างเห็นไหมม้วน ต่อไปนะครับ ซ้าย ทับขวาเห็นไหมแล้วก็ม้วนแล้วก็ดึงปลายเชือกเข้าหากัน เห็นไหมลูกนะเชือกสองเส้นจะลงไปข้างล่างเชือกสองเส้นจะชี้มาข้างบนนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าจะเช็คง่ายๆก็คือสามารถขยับได้นะครับแต่เวลาดึงมันจะแน่นมากนะครับยิ่งดึงยิ่งแน่นนะยิ่งดึงยิ่งแน่นจริงๆแล้วเนี่ยมันเอาไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างมากเอาไปผูกของก็ได้นะครับแต่เราผูกของเราก็จะมัดอีกทีหนึ่งนะครับให้เป็นปมตาไก่ นะปมตาไก่ปุ๊บมันก็จะไม่หลุดแหละนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะยิ่งแน่นอ่ะคราวนี้เวลาเราจะแก้ก็แก้ง่ายมาก นะเกมเล่นง่ายๆเลยถ้าหนูมีพี่หรือมี น้องหรือมีคุณพ่ออยู่ข้างๆก็พามาเล่นเป็นการต่อเชือกได้เลยนะเป็นการต่อเชือกได้เลยเห็นไหม เอาใหม่อีกทีนะครับทำไปกับคุณครูปัญชัยช้าๆไปเชือกสองข้างนะ ดูนะลูกนะขวา มือขวาครูก็คือมือซ้ายเราครูคำเป็นกระจกแล้วกัน ขวานะขวาขวาขวาทับซ้าย แล้วก็ม้วน เป็นกระจกให้นะ เห็นไหมซ้าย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 ทับขวา ม้วนเห็นไหมจะเป็นขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาก็ได้ มันจะลงไปคู่กันเลยเห็นไหมครับลงไปคู่กันแล้วเวลาดึงเห็นไหมเวลาดึงเนี่ย เชือกมันหลุดไปหน่อยนะครับเวลาดึงก็จะไม่หลุดนะจะไม่หลุด นี่ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยปึ๊บ เอาใหม่นะ ปึ๊บ ปึ๊บแน่ปึ๊บเนี่ยดูนะชึบ ปึ๊บนี่ นะมันจะแน่นมากนะครับจะแน่นมากเห็นไหมเวลาสามารถเวลาแก้เชือกก็จะแก้ได้แบบง่ายๆเลยเห็นไหมครับพวกเราสามารถทำได้ไหมลูกทำได้ไหมครับนะครับอ่ะ รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายนะรอบสุดท้ายหนูทำกันเองเลยทำกันเองแต่เดี๋ยวคุณครูจะพูดประโยคให้ เตรียมเชือกขึ้นมาพร้อมกัน จับปลายเชือกเท่าๆกันเอาขวา ไปทับซ้ายม้วน ต่อไปนะเอาซ้ายไปทับขวาม้วน ดึง เก่งมากนะครับเก่งมากนะเก่งมากเลยอันนี้คือ วิธีการผูกเงื่อน พิรอดประโยชน์มีเวลาหนึ่งเลยประโยชน์มีไว้ผูกของนะครับที่มีขนาดเล็กๆนะแล้วก็ปริมาณน้อยๆน้ำหนักไม่เยอะสองที่สำคัญเลยเอาไว้ผูก สายรองเท้านะครับจริงๆเขาเรียกว่าเงื่อนตายนะเงื่อนตายนะครับพอผูกแล้วไม่สามารถหลุดได้แต่แกะออกได้ง่ายนะครับนักเรียนคงจะเข้าใจแล้วนะครับระดับชั้นป .1 คราวนี้เอาแล้วตอนนี้เชือกยาวอย่างนี้ทำไงดูทำไมครับทำไงดีเราก็ต้องมาเก็บเชือก ใครเก็บเป็นบ้างสมมติว่าเชือก เรามีขนาดไหนก็แล้วแต่ขนาดสั้นก็ ทอนให้สั้นลงขนาดยาวก็ทำให้ยาวขึ้น เราแบ่งเชือกออกเป็น3เสียน3ส่วนแม่นี่นะครับ นี่ปึ๊บ เห็นไหมนี่ปลายเชือกเห็นไหมนี่ปลายเชือกเห็นไหมครับนี่ปลายเชือกนะปึ๊บ เอาง่ายๆเลยนะนี่เห็นไหมครับ อันนี้ยาวไปหน่อยนะอันนี้ยาวไปหน่อยหนึ่งต้องเก็บปลายเชือกให้เท่าๆกัน ปึ๊บ จับปลายเชือกข้างใดข้างหนึ่งนะครับออกขึ้นมานะครับออกขึ้นมา ออกขึ้นมานะแล้วก็ทำการ หมุนนะหรือมัดปลายเชือกนะครับข้างที่ เราจะสามารถทำเป็นห่วงได้นะหมุนไปเรื่อยๆนะหมุนไปเรื่อยๆดูนะดูใหม่นะครับ หนึ่งทบหนึ่งทบเห็นไหม หนึ่งทบเห็นไหมครับเห็นไหมชึบ นี่ นี่นะ สองทบนี่สองทบนะสองทบปล่อยนี้นี่ปล่อยนี้เห็นไหม ปล่อยนี้ปุ๊บนี่ ปล่อยนี้ปุ๊บเราก็เอานี้ม้วนนะม้วนชึบ มันจะยาวหน่อยนะเดี๋ยวทำแบบยาวๆให้ดูก่อนนะจะได้ถนัดเห็นไหม ก็หมุนไปหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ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 นี่ เห็นไหมไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆชึบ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  นะ นักเรียนก็หมุนไปอย่างนี้นะครับหมุนไปอย่างนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยเชือกมันก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับสอดปลายเชือกข้างล่างเข้าหากันนะครับเข้าหากันนะเสร็จแล้วไว้ตรงไหนก็เอาไปห้อยไว้ที่ กางเกงหรือกระโปรงเห็นไหมห้อยอย่างนี้นะครับเอาใส่เข้าไปเวลาถอดมาแล้วก็ดึงออกมาเอาไว้ใช้ห้าม นะครับห้ามเอาเชือกไปตีเพื่อนนะครับห้ามเอาเชือกไปเหวี่ยงเล่นนะครับหรือเอาเชือกไปทำอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์กับเรานะครับเชือก จะเกิดประโยชน์ได้เมื่อเอาไปใช้ อย่างถูกวิธีแต่ถ้าใช้ไม่ถูกวิธีเชือก จะมี คุณประโยชน์น้อยทันทีนะครับเอาละครับวันนี้นะครับในชั่วโมงนี้คุณครูขวัญชัยก็ฝากเสนอแนะเราไว้นะครับในเรื่องของการผูกเงื่อนเชือกนะครับแบบพิรอดครับประโยชน์ของเชือกนะแล้วก็ โทษของเชือกก็ได้บอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คุณครูก็คงจะมีเวลาอีกเล็กน้อยที่จะเสนอแนะเรื่องของการดูแลสุขภาพของพวกเรานะครับป.1 ปีนี้เรายังไม่พบกันเลยนะครับเรายังไม่มีการเรียนลูกเสือเลยซึ่งเป็นวิชาที่สนุกสนานมากนะครับมีโลดโผนโจรทะยานมีการฝึกทักษะดาวต่างๆนะครับพวกเราอยากจะเรียนใช่ไหมลูกนะครับสิ่งสำคัญของเทอมนี้ถ้าเปิดมาเทอมที่2นี่นะครับก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับเรื่องของเครื่องแต่งกายไม่จำเป็นนะครับว่าเราจะต้องไปซื้อหมวกซื้อผ้าผูกคอหรือชุดลูกเสือตอนนี้ หลายๆโรงเรียนแล้วก็ธนาคารแบบนี้เนี่ยเขา จะอนุโลมนะครับก็จะฝากคุณแม่เรื่องของการดูแลสุขภาพอนามัยรวมทั้งเด็กๆด้วยนะครับอยากให้เด็กๆนั้นดูแลสุขภาพอนามัย การล้างมือนะครับการตัดเล็บการใส่แมสสวมใส่แมสนะครับวันนี้ที่คุณครูขวัญชัยไม่สวมใส่แมสเนี่ยเพราะว่า คุณครูอยู่คนเดียวนะครับคุณครูอยู่คนเดียวไม่มีใครมาอยู่กับคุณครูเพราะงั้นการถ่ายคลิปวันนี้ก็เป็นการถ่ายคลิประหว่างครูกับกลุ่มผู้ปกครองแล้วก็ ตัวนักเรียนเองนะครับกลุ่มสำรองนะกลุ่มสำรองของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันมีกลุ่มสีอยู่นะลูกนะมีสีอะไรบ้างสีแดงสีเหลืองสีเขียวชมพู เหลืองแสดฟ้ามีหมดเลยนะครับมีหมดเลยเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เรายังไม่มีการจัด ตั้งกลุ่มกองของพวกเรานะครับเพราะงั้นเวลาเราเรียนงานที่คุณครูให้ทำเราควรจะส่งนะครับให้ตรงเวลากับคุณครูบอกนะในทุกๆวิชาอาจจะแบ่งมา วิชาคณิตศาสตร์มั่งสังคมมั่งลูกเสือก็พอจะมีบ้างแต่ส่วนใหญ่ลูกเสือเป็นทักษะชีวิตลูกหนูไม่ต้อง ไปกังวลหรือวิตกนะครับวันนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะฝากไว้ท้ายสุดท้ายเนี่ยคือเรื่องของการดูแลสุขภาพอนามัยนะครับถึงหลายๆคนนั้นในครอบครัวได้ฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่การ์ดก็จะตกเพราะงั้นเวลานักเรียนมาโรงเรียนนะครับมาโรงเรียนในเรื่องของแมสแล้วก็เจลล้างมือสเปรย์ล้างมือนั้นติดมาให้พร้อมนะครับติดมาให้พร้อมแล้วก็ทำตัวเหมือนกับอยู่ที่บ้านนั่นคือการดูแลรักษาเพียงแต่ว่าเราจะต้องทิ้งระยะห่าง ทางสังคมก็คือเว้นช่วงนะครับในการเดินการทานการกินเวลามาโรงเรียนเพราะว่าถ้าวิชาลูกเสือไม่สอนเราในเรื่องของสุขอนามัยไม่สอนเราเรื่องของสุขลักษณะนะครับเราก็จะ เป็นเด็กที่ไม่แข็งแรงนะครับนะเพราะงั้นคุณครูอยากจะเสนอแนะนะครับ นักเรียนด้วยนะครับลูกเสือสำรองด้วยผู้ปกครองด้วยนะครับเวลามาก็การ์ดอย่าตกนะครับแล้วก็ไว้พบกันนะครับหลังจากที่โรงเรียนหรือกระทรวงสาธารณสุขนั้นอนุมัติให้ทางโรงเรียนไผทอุดมศึกษานั้นได้เปิดทำการครับคงอีกไม่นานครับสุดท้ายนี้ก็จะฝากเรื่องของ คติพจน์เล็กๆน้อยๆก็คือนะครับทำอะไรก็แล้วแต่อย่าประมาท เหตุที่จะเกิดก็คือการสูญเสียครับเพราะงั้นโควิดการ์ดอย่าตกอย่าประมาทครับวันนี้ขอเสนอแนะในเรื่องของการใช้เงื่อนเชือกการผูกเงื่อนเชือกแล้วก็ประโยชน์ของเงื่อนเชือกไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ